ให้ร่ำให้รวย
สายให้เลขเป็นสายของผีของหยังดอก คันมา
อ้าวน้องติ๊บหวัดดีน้องติ๊บอืมอ้าว
สวัสดีครับผม
ครับผมเอาเมื่อนี้มาฟังน้องติ๊บผีจะเอ๋น้ำบ่เศร้า
เจ็ดหกแปดหกบอกแค่นั้น
เฮ้
ซื้อขึ้นซื้อลงตรงเป๊ะ
เออ ซื้อขึ้นซื้อลงตรงเป๊ะ
แม่น ออกทุกงวด ถ้าสิล็อกตัวใดได้เบิด
โอ้
บ่เป็นตาเต็งเลข
ออกทุกงวด
แม่น
โอ้
อืม
มา
มันย่างนำก้นตลอด
ที่ มือขึ้นก็อยู่เป็นบ่ลูกมือขึ้นขึ้นมา
เมื่อคืนนี่ว่ามื้อวานนี่
บ่ ก็ไปไปมามา
เอ้ยมาเมื่อเมื่อไหร่เพิ่นขึ้นมาจากน้ำไม่เห็น
อั่น มาทุกมื้อ
มาทุกขึ้นมาทุกเมื่อ
ให้
แม่นต้นไม้ก็มี
ตอนที่มาให้
โอ้
เมื่อวานก็ให้ตั้งแต่สี่โมงจนฮอดสอง
โอ้เพิ่นอยู่นี่เลย
อยู่นี่บ่ไปไส
เพิ่นประจำอยู่นี่อยู่ศาลนั่น นั่งอยู่หั้น ตะปู่ให้นั่งอยู่หั้น
เออไปนั่งอยู่ศาลนั่นบ่
บ่จ้ะ นั่งอยู่หัวมุมศา
นั่งอยู่ภูมิหัวมุมสา
โอ้ขึ้นมานั่งอยู่หัน
แม่น
อืมมายามมื้อเช้ายามใดนี่มาเห็นทุกมื้อติ
อั่น
เห็นยามมื้อแลงลูก
บ่ บ่เห็นจ้า แต่ว่าเขา เขาฝันก็บ่ได้ของคือปรากฏตัวอยู่
โอ
ปรากฏตัวมาอยู่
้
มาส่องเบิ่งนิสัยอยู่ มาส่องเบิ่งอยู่แต่เพิ่นก็จั่งใดล่ะ
อ๋อ
สิว่าให้เลขก็บ่ใช่
อืม
สิว่าเจ็บอ้อก็บ่ใช่ มันเป็นขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา
อ๋อลุบๆโผล่ๆจังซั่น
แม่น
อืมอืมเห็นว่าขึ้นขึ้นลงลงลบลบโผล่ๆอยู่
แม่นขึ้น
อืม ตลอดเวลาเลย
เหนื่อย
อืมอืม
ได้เที่ยก่อนก็เฮ็ดสังฆทานให้แล้วเฮ็ดบังสกุลให้แล้วเด้
อืม เออ
ก็สิให้ไปเรื่อยๆวางซั่นเด้
โอ้อันจ๊ะเอ๋มาบอกอ่ะ
จ้าเอล่ะเฮ็ดให้จ้าเอล่ะ
อืม โอ้เฮ็ดให้จ๊ะเอ๋โดยเฉพาะเลย
เฮ็ดให้แล้วโดยเฉพาะ
โอ้ครับผมอืม
งวดนี้คันได้ทั้งล่างทั้งบนห้วยผลไม้เก้าอย่าง
โอ้
ให้แท้
เออรับปากไว้แล้ว
รับไว้แล้ว
อืม
น้ำหวานของหวานฟังเก้าอย่างเลย
เออวังวังวันพระไงหั่นจ๊ะเอ๋มาบอกอีหยังนำลูก
อั่น จ๊ะเอ๋บ่ได้เว้าจ้ะ จ๊ะเอ๋มาให้เลย ให้อยู่แต่ซื้อบ่เป็น
โอ้
เอาบ่เป็น
โอ้
ก็มีล่ะผู้เพิ่นเอาเป็น คันสิบอกก็
โอ้
โอ้ มันสินี่บ่น้อ ก็
โอ้บ่บ่เว้าอีหล่าค่าไอ้ลมเลยมาบอกเลขอย่างเดียว
ธรรมดา บอกเลขอย่างเดียว
สิสิให้อีหลานี่บ่ทุกข์บ่ยากว่าเถาะ
ก็บ่ให้นี่ดอก พอมีพอกินซะไป
โอ้ให้พอมีพอกิน
เราพอมีพอกินพอบ่ขาดมื้อไปเราก็มีแล้ว คันเรารวยเกินไปนี่
อืม
ย้านน้ำพาพัง
โอ้โธ่อืม
อืมหั่นล่ะมันมาจังซั่นล่ะ
เออแหงว่าให้แค่มีพออยู่พอกินบ่ให้ร่ำให้รวย
บ่
คันให้ร่ำให้รวยมันสิมี
มีแนวกินแม่น
คนมาหา
โอ๊ย คนมาหามันเยอะแยะ
โอ้ โอ้ตัวเย่
โอ๊ย
ย่านคนมาหลายวะเถอะ
แม่น
อืมโอ้คันคน
แต่ซุแต่ซุมื้อฉันก็ยังหลบเว้ยฉันบ่อยากให้ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง
อืม เจ้
หมาฮ้ายๆนั่น
เออ
สัญญาณมันเห่านานเช้าเลยก็ฉันสิออกมาพี้มันสบาย
อืม
<laughs> ออกมาพี้มันสบาย
เออ มาบอกบ่ขาดเลยย้ำอยู่ตลอดเวลาเลยว่าติอืมคนมาย้ำตัวใดก็ลูก
ห้าหก เอ๊ย เจ็ดหกแปดหก
เจ็ดหกแปดหก
คันเราจะซื้ออีหลีเราก็ซื้อห้าหก เจ็ดหก แล้วก็หกหกหรือแปดหก แล้วแต่เราสิซื้อ
โอ้แต่เพิ่นเว้าหันคือเจ็ดหกกับแปดหก
แม่น
อืมแปดหกอืม
เจ็ดหกแปดหก
เจ็ดหกแปดหกค่าขึ้นอ่า
ผีบอกหนคนบอกขึ้น
โอ้ตัวผีบอกคนคนบอกขึ้น
แม่น
อืมย้ำไว้แล้วย้ำไว้แล้วครับที่ผมยังยังอยู่ตัวเดิมอืม
คันเลขออกมันมื้อคืนสองคืนมันต่องวดโลดคันสิบ่ได้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ฝัน
เอออืม
มันเป็นจั่งซั้นล่ะที่ฉันน่ะ
อืม เออ
แต่ว่าผู้สิเอาเป็นรึบ่เอาเป็นเท่านั้น
อืมอืมแต่ว่าผู้จะเอ๋นี่เห็นว่าเอ่อ
ให้พอมีพอกิน
ให้มีพอกิน
คันสิมี คันสิมีทรงมีหยังอีหลีก็ให้พอมีพอกินซะไป
เออ
เนาะ
อืมว่าให้ร่ำให้
สายให้เล็กบ่แม่นสายของผีของหยังดอก คันมาตามก็คือให้ตามที่เพิ่น ที่มา ถึงเวลามาให้ก็ให้
อืม
ถึงเวลาหยุดก็ต้องหยุด ถึงถึงเวลาไปก็ต้องไป
อืม เออ
มันเคยเป็นทหารอยู่รักษาพระองค์เด้บักนี้
อืม เออ
บักสายน้ำนี่
อืมว่าอืม
เป็นทหาร
อ่าเดี๋ยวนี้จะเอ๋มานั่งนำบ่ลูก
จ๊ะเอ๋มา
ยืนอยู่นำบ่เดี๋ยวนี้
อั่น บ่จ้ะ แค่คุยกันแล้วก็เสียงเย็นเย็นมาซื่อนี่ล่ะจ้ะ
โอ้คุยกันแล้วก็ไปย่างผ่านมาลมพัดเย็นๆแล้วก็เว้าบอกแล้วก็ไปเลย
แม่นจ้ะ
คนบ่มักนั่งเว้ากับผู้อื่นติ
อั่น บ่จ้ะ
มักอยู่ผู้เดียวเงียบๆอืมอืมโอ้ผีจะเอที่เป็นจังซั่นบ่ใครเว้าใครจา
เออแต่มันเป็นคนอยู่ก็บ่ค่อยเว้ากันเดะถามคำตอบคำ
โอ้ เออ
คนบ่มักเว้า
โอ้พอเป็นผีมากก็บ่มักเว้า
แม่น
คันสิบอกยังยังบ่บอกกันอย่างนี้
อย่างนี้
โอ
คัน้ มันอยากกินข้าวผมอยากกินกับตำบักหุ่งเด้อว่าจั่งซี้มัน
เว้าแล้วก็แล้ว
เฮาเฮ็ดก็แล้วนี้กูบ่เห็นแม่มสู่กินดอกว่าจั่งซี้ว่ะ
โอ้บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดแล้วก็แล้ว
แล้ว
โอ
<laughs> บ่ได้รำไร
้ เออโอ้ผีจะเอนี่เป็นคนบ่ลำดีลำไรเป็นผีก็บ่มาลำดีลำไรเนาะ
คนความเดียว แม่นคน
อืม
เว้าง่ายไปง่ายว่าน่ะไป
อืมสำหรับเพิ่นผู้นี้
อ่า
แต่ว่าก็บอกถึกทุกงวด
ก็แทบทุกงวดแหล้วแต่ตั้งแต่พู้นแหล้วตั้งแต่ขาดกันมาเป็นเดือนสองเดือนพู้นแหล้วงวด
อืม เออ สี่ห้างวดนี่เข้าติดตลอดเลย
<coughs> แม่น
โอ้
อันงวดนั้นนะให้ให้กันคักแน่ก็ดอ
อืม
เจ็ด สองเจ็ดสอง
เออ
ออกทั้งสามตัวโอ
เออส้องเจ็ดเจ็ดอ่ะ
ย จ้า
โอ้ว่าบอกสามตัวกับผีจ๊ะเอ๋นี่แล้ว
เข้าทึ่งทึ่งล่างทึ่งบน
เออ
มามาหมายเลขโทรเจ้ากระจักไปใส่หาก็บ่เห็นบาดนี้เอาว่ะ
เออ เออ เอา
เอามึงเปลี่ยนไปว่าซั่นน่ะ
อ่า อ่า นานๆก็สิคิดพ้อกันอ่ามากันได้รวด อืม
บัดนี้จะคือจังได๋ผู้เพิ่นค่อยมาจุ่มตีกันโลดค่อยพ้อพอดี
โอ้ เออ บัดนี้ ขั้นบอกถืองวดนี้ขออหยังก่อนแม่พี่จ๊ะเอ๋
เอ้ยกะสิเฮ็ดบุญให้เพิ่นหั่นละเอ่อของหวานเฮ็ดแนวอยู่แนวกินน่ะนี่ล่ะ
โอ้เฮ็ดบุญธรรมดา อืมอันมาบอกอีหลาบ่บัดนี้
มา
มาบอกว่าอยากได้อีหยังเนี่ย
อันเรื่องอยากได้หยังเราสิเรียกร้องความสนใจ
โอ
ให้ซื่อซื่อ้
ให้ซื่อๆบ่เรียกร้อง
แม่น
เพราะว่าเฮ็ด
บ่
อืม
ให้เบิดแล้วเด้
โอ้แล้วแต่เฮาสิให้
บังสกุลก็เฮ็ดให้
แล้วแต่เราสิให้มันเป็นพิธีบวงสรวงนะ มันบวงสรวงขอมันบ่แม่นปานใด
เออ โอ้อืม
ต้องแม่นแม่น
โอ้ต้องแม่นๆมาให้ยางมาให้นี่แม่นๆเลย
แม่น
โอ
อันนี้กะว่ามันเป็นของวิธีบวงสรวง
้ อืม เออ บัดมาย้ำ มาบอกมื้อเช้านี่บอกตัวใดก็ลูก
ก็ย้ำตัวเก่าเจ็ดหก องค์เขาบอกว่าแปดหก ซื้อขึ้นซื้อลงเจ็ดหกแปดหก
โอ้องค์เขาบอกว่าแปดหก
แม่น
ซื้อขึ้นซื้อลงเจ็ดหกแปดหก
แม่น
โอ
กัก้ก่อน
อืมเอาสันลูกยกไข่บังดูสันย่ำอ่าย่ำย่ำของน้องทิพย์เด้อน้องติ๊บเด้อครับเด้อที่ผม อ่า ตัวนี้เม็ดเดียว อ่าครับ เจ็ดหกแปดหกครับ เอฟ ซี ครับผมอืม เพราะว่างวดแรกคลิปแรกออกไปมีเจ็ดหก
อืม
เจ็ดเก้าพอยังเอาหัวขึ้นให้ซื้อ
กลับให้ติ
กับให้ซื้อแต่ว่างวดนี้ว่ามีขึ้นมีลงคือเจ็ดหกแปดหกครับ เอฟ ซี ครับผม เอาอ่าอันนี้ ผีจ๊ะเอ๋เด้อครับเด้อมาหาครับผม
ตกน้ำตายแล้วจ้ะ
อืม นะครับ
ตายวันโดนเนาะวันถึงปีฉันก็เฮ็ดบังสกุลให้โลด
อืม ครับผมโศกโศกมันมันนะบำด้วยครับผม